ZTV.
ปีนี้นะครับก็เป็นปีที่เรามี Product ใหม่ซึ่งเปิดตัวไปในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับก็คือรถที่อยู่ข้างหลังผมนี้ก็คือ X-Force นะครับกระแสตอบรับดีมากนะครับสรุปยอดจองเมื่อสิ้นเดือนที่แล้วนะครับก็ประมาณ 5,000 กว่าคันละแล้วก็เราเริ่มทยอยส่งมอบไปแล้วประมาณ 2,000 คันนะครับมันเป็นรถที่ดีไซน์เนี่ยทุกคนยอมรับแล้วนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่และความสะดวกสบายในช่วงที่ผ่านมาขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่พูดถึง7โหมดในการขับขี่แล้วก็หลายท่านได้ไปทดลองขับจริงนะครับก็อยากจะบอกว่า7โหมดนี้ใช้งานได้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโคลนนะครับขับขณะฝนตกหรืออะไรก็ตามหรือ EV โหมดนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือความสะดวกสบายของรุ่นนี้นะครับถ้าได้นั่งแถว2นะครับเบาะหลังปรับเอนได้8ระดับนี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าตอบรับเป็นอย่างดีนะครับจะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือโปรโมชั่นนะครับเราเริ่มต้นที่ดอกเบี้ย 0.9 นะครับแล้วก็เรามีการรับประกันคุณภาพ 5 ปี 100,000 กิโลนะครับและมีโปรโมชั่นทางเลือกก็คือ Service Package หรือระหว่าง 10,000 กิโลเนี่ยจนถึง 100,000 กิโลนะครับสามารถนำรถเข้าเช็คระยะฟรีค่าแรงและเคมีภัณฑ์ต่างๆถ้าเลือกแพ็กเกจนี้นะครับเรามีประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปีนะครับแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยรับประกัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์ที่อยากจะพูดแล้วก็ในงานนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้ ทุกท่านมาทดลองขับและจองในงานนี้รับบัตร น้ำมันมูลค่า 5,000 บาทพิเศษนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกแล้วก็ยังมี Xpander นะครับรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่เป็นไฮไลท์ที่ยังเป็นอยู่ในกระแสนะครับขอบคุณทุกท่านและอยากเชิญชวนทุกท่านมางานนี้ครับขอบคุณครับ